คนมันต้องปิดนั่นนะ
สวัสดีค่ะ BT Premium Auto Xenon นะคะ วันนี้มาส่งงานกับ Xpander นะคะ ลูกค้าได้ติดตั้งเป็น BI-VOX 9.1 Black Edition มาพร้อมกับ Ballast Fast 10 55 วัตต์นะคะ แล้วก็เพิ่ม Devil Eye แล้วก็ตัดหมอกข้างล่างเป็น LED นะคะ แล้วก็ Daylight Audi นะคะ มาดูแสงค่ะจะเป็นแบบไหน เปิดไฟ on ค่ะ เปิดไฟ on นะคะ Daylight ขึ้นทำงานเลยนะคะ ขวาซ้ายขวาทั้งคู่นะคะ ไฟเลี้ยวค่ะ เป็นไฟเลี้ยวในตัวนะคะ ไฟของลูกค้าเดิมก็ติดด้วยนะคะ ปิดไฟเลี้ยวค่ะ ไฟหรี่ค่ะ เปิดไฟหรี่ขึ้นสีแดงนะคะ ไฟหน้าค่ะ เปิดไฟหน้านะคะ สีแดงดับทันทีเลยนะคะ ดูแสงผ่านกำแพงนะคะ สูง ปล่อย ดูแสงผ่านฟิล์มรถลูกค้านะคะ สูง ปล่อย ตัดหมอก ไฟฉุกเฉิน ติดครบนะคะ สนใจงานดีๆแบบนี้นะคะ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่ BT Premium Auto Xenon ทุกสาขานะคะ ขอบคุณค่ะ